มาอัปเดตฝนช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า ไปจนถึง เจ็ด สิงหาคม หกห้า ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ที่แอดมินหยิบมารายงานให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบนะคะ มาเช็คฟ้าฝนกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรพี่ๆน้องๆทุกท่านจะได้วางแผนรับมือเตรียมตัวถูกค่ะ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า ไปจนถึง เจ็ด สิงหาคม หกห้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเริ่มมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาและประเทศลาวตอนบน ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกและภาคใต้ คลื่นลมมีกำลังแรงขึ้น และให้ระมัดระวังพี่ๆน้องๆทุกท่านในช่วงที่การเดินทางนะ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองหรือฝนตกหนัก ถ้าจะต้องเดินทางผ่านก็ให้ระมัดระวังค่ะ สำหรับพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ไปเที่ยววันหยุดยาวกันก็ระมัดระวังด้วยการเดินทางกลับมาทำงานเนาะ ช่วงนี้ฝนจะชุกอย่างที่รายงานไป อาจจะมีฝนตกหนักฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ยังไงก็เตรียมตัวรับมือกันค่ะ สรุปอีกหนึ่งครั้ง ฝนในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้จะชุกกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยจ้า ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปละจ้า บ๊ายบาย